ถ้าคุณกิน 3 อย่างนี้ทุกวันนะคะ รับประกันนะไตวายแน่นอนเลยนะคะ
No.
มันมี 3 อย่างนะคะ ที่ทำร้ายไตมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่อยากมีภาวะไตวายไตเสื่อม ไม่อยากต้องฟอกเลือดนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลย ตามพี่การไปดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่การรวบรวม 3 สิ่งที่ถ้าพวกเราเนี่ยกินทุกวันนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายไตเสื่อม จนถึงขั้นต้องฟอกเลือดกันเลยทีเดียวนะคะ อันดับแรกมารู้จักกับโรคไตสักนิดหนึ่งนะคะ โรคไตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะมันจะมีสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากโรคประจำตัวก่อนนะคะ อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ นิ่วในไต คนที่มีปัญหาในเรื่องของ SLE โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ หรือในกลุ่มที่เป็นนิ่วนะคะ นิ่วในท่อไต นิ่วในเนื้อไต หรือว่ากลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆนะคะ ชอบกลั้นฉี่ดื่มน้ำน้อยนะคะ กลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในเรื่องของการบริโภคเนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคที่เป็นสาเหตุของโรคไตอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอาหาร 3 สิ่งที่พี่การนำมาสรุปให้วันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยทานทุกวันนะ มันจะทำให้เราเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้แบบว่า 80% เลยทีเดียว เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับข้อที่1นะ ถ้าหากว่าเราทานทุกวันนะจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะคะ ก็คือยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นั่นเองนะคะ ยาแก้ปวดในกลุ่มนี้นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมักจะเรียกเขาว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อยากระใสเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีผลโดยตรงกับไตก็คือทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยเกิดการหดตัวนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงและทำให้ไตวายได้นะคะ ยาในกลุ่มนี้ชื่อของเขาก็คือบูเฟน ไอบูเฟน อะคอกเซีย ไดโคลฟีแนคที่ไปซื้อยานะคะ ให้พยายามเช็คสักนิดหนึ่งมันลงท้ายด้วยคำเหล่านี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยากลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ แต่ห้ามใช้ติดต่อกันนานนะคะ ปกติแล้วจะใช้แค่สักประมาณ 5 วันนะ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ติดต่อกันนานจนเกินไปนะคะ เป็น 1 เดือนเป็นหลาย ๆ เดือนนะคะ อันนี้เนี่ยเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ และคำเตือนอีกอย่างหนึ่งสำหรับการใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือต้องทานหลังอาหารทันที เพราะว่ายากลุ่มนี้มีฤทธิ์กัดกระเพาะนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นยาในกลุ่มนี้ห้ามใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ และที่สำคัญทานหลังอาหารทันที อันนี้จะปลอดภัยนะคะและมาถึงสิ่งที่2นะคะ ถ้าเราทำทุกวันนะ รับรองเลยไตวายแน่นอนนะคะ ก็คือการทานอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัด มันจัด แล้วก็เค็มจัดนะ หลายๆคนเข้าใจว่าอาหารรสจัดคืออาหารที่เผ็ดอย่างเดียวนะคะ อาหารเผ็ดเนี่ยไม่ได้ทำอันตรายกับไตนะแต่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอาหารที่หวานจัดมันจัดหรือว่าเค็มจัดอันนี้คือตัวการสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคเบาหวานเกิดโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะซึ่ง3โรคนี้คือสาเหตุสำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมเพราะฉะนั้นพยายามเลี่ยงอาหารรสจัดเหล่านี้นะคะทั้งหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดนะปรุงให้น้อยนะคะกินรสจัดให้น้อยลงอันนี้ก็จะดีต่อไตมากๆนะคะลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้แบบว่า 80% เลยทีเดียวนะคะและสุดท้ายนะคะข้อที่3นะถ้าหากว่าเราทำทุกวันนะอันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะก็คือการทานไขมันทรานในทุกๆวันนะคะในส่วนของไขมันทรานเนี่ยมันจะมีอยู่ในเบเกอรี่นะคะซึ่งมีเนยขาวเป็นส่วนประกอบนะคะอยู่ในครีมเทียมนะคะอย่างเช่นในกาแฟ 3 in 1 หรือว่าในครีมเทียมที่เราใส่กาแฟในทุกๆเช้านะคะและอยู่ในมาการีนหรือว่าเนยเทียมนะคะอันนี้จะอยู่ในโรตีซึ่งถ้าหากว่าใครชอบทานของเหล่านี้บ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดอุดตันได้ง่ายๆนะคะเมื่อไหร่ที่เส้นเลือดอุดตันมันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะไตวายไตเสื่อมได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไขมันแล้วสุขภาพไตของคุณเนี่ยจะดีไม่เสี่ยงต่อภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ3สิ่งนะถ้าหากว่าเราเนี่ยทานทุกวันนะจะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้มากๆเลยนะเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1. ยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นะคะทานได้แต่อย่าทานติดต่อกันนานเกิน5วันและอันที่2ก็คืออาหารรสจัดนะคะไม่ว่าจะเป็นหวานจัดมันจัดหรือว่าเค็มจัดนะคะเพราะว่าอันนี้คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคประจำตัวซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไตวายอีกทีหนึ่งนะเช่นเบาหวานความดันและก็ไขมันในเส้นเลือดนะคะและสุดท้ายอันที่3ในกลุ่มของไขมันทรานต่างๆทั้งมาการีนเนยเทียมครีมเทียมอาหารในกลุ่มเบเกอรี่โรตีต่างๆนะคะอันนี้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะก็จะปลอดภัยจากภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ